อ่ะสวัสดีครับ ไอ้ศุกร์สะดวกประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ น่าจะครบทุกสายขาดอย่างเดียวคือพระหล่อนะ เดี๋ยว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 ผมเอาพระหล่อมาให้อีกองค์ก็ได้ อ่ะเริ่มเลย อันนี้พระสมเด็จนะ คือคุณดูเลยนะ คุณชอบ คุณชอบแบบไหนอ่ะคือไม่ต้องคอมเมนต์ถามนะครับ เบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้เนี่ยด้านบนเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยตรงปลายนิ้วผมอ่ะโทรมาได้เลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ คลิปนี้จะเปิดออกอากาศตอนเวลา อ่า เก้าโมงครึ่งนะครับ ดูแล้วก็ชอบชิ้นไหนยังไงโทรสอบถามเลยนะครับ โทรสอบถามก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแอดไลน์ เนื้อหาตามนี้พระตรงพระตรงปกทุกองค์นะครับ อ่ะ ขออนุญาตไม่ส่งรูปเพิ่มนะครับ อ่าดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับแล้วค่อยทักนะครับ อ่ะ องค์นี้ อ่าใครที่หาพระสมเด็จนะอ่าพิมพ์อาจจะไม่ได้เป็นพิมพ์ที่ถูกต้องหรืออะไรนะครับ แต่เนื้อหาคือเก่าเก่าถึงยุคเก่าปึ๊กเลยนะครับ อ่าใครหาอยู่ก็เรียนเชิญนี่ เป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยหกชั้นนะครับ เป็นพิมพ์หกชั้นอก อกตลอดนะครับ พระองค์นี้เป็นพระวัดภูมิลินทร์นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังฝากกู่วัดภูมิลินทร์นะครับ อ่าตอนที่ออกให้บูชาเมื่อประมาณ น่าจะสัก น่าจะสักประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วมั้งครับ ตอนที่ออกจากวัดรู้สึกจะออกจะเขาจะเช่าบูชามาองค์ องค์ละพันกว่าบาทนะครับ อันเนี้ยนะ อ่ะองค์นี้ผมเคยนำรีวิวด้วยมั้ง นะ นี่ พระวัดภูมิลินทร์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ องค์นี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกจากวัดภูมิลินทร์มานะครับ ดูชอบใครอยากได้ก็เอาไปแบ่งผมเห็นถามผมจังเลยนะ พอเอามาให้แบ่งก็รบกวนนะครับเนี่ยเนื้อหาตามนี้นะ องค์นี้พิมพ์คือเนื้อหาวัดภูมิลินทร์เนี่ยเขาจะเป็นพระเนื้อ หนึกแกล่งนะครับ แตกลายงาเป็นเอกลักษณ์เลยนะ เนื้อหาชัดเจนนะครับ พระเป็นแบบแม่พิมพ์เดียวก็คือเป็นพระยุคต้นนะครับ อ่าใครหาใครหาไปแขวนก็ไม่ผิดหวังนะครับ เอาไปไม่ผิดหวังนะครับ นะ อ่าเป็นพระที่ออกจากวัดภูมิลินทร์นะครับ พระไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าวัดภูมิลินทร์ผลิตนะ คือพระองค์นี้แตกกูจากวัดภูมิลินทร์นะครับ เป็นอ่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ฝากกูวัดภูมิลินทร์นะครับ ถึงยุคเนื้อหาถึงยุคสมเด็จโตนะครับ แล้วก็ประวัติเพิ่มเติมสอบถามผมแล้วกัน หรือไม่ก็ย้อนไปดูคลิปนะครับอ่ะ อ่าองค์ถัดไป องค์ถัดไปเป็นสมเด็จ อ่าสมเด็จยุคต้นนะครับสมเด็จยุคต้นอ่าสมเด็จวัดระฆังยุคต้นเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะพิมพ์ศิลปะแบบอู่ทองนะครับออกไปทางเส้นด้ายเส้นลวดนะครับเป็นพระยุคต้นๆนะครับเนื้อหนึกแกร่งนะครับ แบบนี้วัยรุ่นยุคเก่าๆชอบครับรุ่นคุณน้าคุณอาผมอะคุณน้าคุณอาคุณพ่อผมอะคุณลุงคุณปู่อะครับ คุณลุงคุณปู่คุณน้าคุณอายุคเก่าๆอะจะชอบนะครับคนยุคเก่าๆจะชอบพระอยู่สองสองประเภทจะชอบเนื้ออยู่สองประเภทก็คือเนื้อแบบนี้คือเนื้อแกร่งหรือไม่ก็เนื้อแบบนี้ไปเลยเขาจะชอบเนื้อแบบนี้นะครับวันนี้เอามาให้ครบถ้วนอ่ะองค์นี้สวย สวยครบถ้วนนะครับ อ่ะเป็นพระยุคต้นนะครับ เนื้อหาตามนี้เลย เนื้อหาตามนี้เลยเก่าๆจัดๆนะครับ องค์นี้สวยผมหยิบพยายามหยิบสวยมา อันนี้ผมก็เริ่มล่อยหลอนะมีคนมาแบ่งผมไปเรื่อยๆอ่ะตอนนี้ผมก็ชักจะน้อยแล้วล่ะ ชักจะไม่มีแล้วล่ะ หาเก็บตามอะไรก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับน่าจะยากขึ้นนะครับแล้วก็หลายๆแหล่งเขาก็นำมาแบ่งให้บูชากันอยู่ นะ อ่ะลังใหญ่ๆผมก็เห็นเขาเอามาแบ่งให้บูชานะครับ อ่า เนื้อหาถูกต้องนะครับ เนื้อหาแบบเนื้อไม่ใช่เนื้อหาแต่คือเนื้อหามันแบบจัดนะครับหลังแบบออกสังขยาน้อยๆนะครับ เนื้อแกร่งจัดนะครับ พระตรงปก ไม่ได้นำออกมาแบ่งนานเลยนะครับเนี่ยด้านหลังมีรอยนิ้วมือด้วยถ้าโชคดีก็อาจจะเป็นรอยนิ้วมือของสมเด็จท่านก็ได้อันนี้เราไม่ทราบนะครับ เอาเป็นว่าดูดูแล้วชอบเรียนเชิญแล้วกัน คือพระแบบนี้ เอาไปเลี่ยมแขวนไม่อายเพื่อนนะครับบอกไว้เลยนะครับถึงพิมพ์มันจะไม่เข้าพิมพ์นิยมนะครับแต่แขวนแล้วไม่อายเพื่อนนะครับใช้เป็นองค์ครูได้เลยในการศึกษานะครับพระเนื้อหาแบบนี้ทันยุค นะครับเนื้อหาทันยุคจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะ นี่เป็นพระยุคต้นสององค์นี้นะครับ ใครชอบเรียนเชิญเลยสององค์นี้นะครับโทรสอบถามนะครับเบอร์โทรผมไว้เนี่ยมุมขวาบนเนี่ยนะครับ ไม่ต้องถามทำคอมเมนต์นะครับผมไม่ไม่ได้อยากตอบตรงนั้นน่ะ อ่ะสององค์นี้ใครสนใจโทรสอบถามนะครับเป็นพระยุคต้นนะครับเนื้อหาแบบ เนื้อหาแบบหลักแบบเนื้อหาแบบถึงยุคถึงยุคอะนะครับจบจบจัดจัด อ่ะ อีกองค์หนึ่งเป็นพระที่สายอนุรักษ์นิยมหรือว่าสายอ่า สาย ปัจจุบันเนี้ยครับที่เขานิยมกันนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อดินเกาลีนนะครับ อ่าน่าจะเป็นพระยุคปลายๆนะครับเป็นพระดินเกาลีนนะด้านหลัง ฝังตะกรุดเก้าดอกนะครับตะกรุดเนี้ยผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นตะกรุดกลุ่มตะกรุดเปียกทองนะครับน่าจะไม่ใช่ทองคำหรอก น่าจะเป็นกลุ่มเปียกทองหรือถ้าโชคดีเป็นทองคำก็เลยตามเลยไปไม่ว่ากันนะครับ คือผมได้มายังไงก็แบบนั้นนะครับนี่ เนื้อหาประมาณนี้นะครับ ใครชอบเรียนเชิญเลยผมเห็นลังใหญ่ๆเขานำมาแบ่งอยู่นะ ลังใหญ่ๆเห็นเขานำมาแบ่งเอามาแบ่งด้วยแพงด้วยแหละ องค์หลายตังเลย นะครับนี่ เป็นดินเกาลีนนะครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับคาบฝ้าขึ้นเนื้อเก่า สำหรับสายกล้องพันเอ็กก็แน่นอนครับนิยมอยู่แล้วนะครับ เป็นเนื้อดินเกาลีนถ้าตามตำราก็จัดว่าเป็นพระยุคปลายๆองค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับมีเส้นพระทิพย์แล้วก็มีเส้นบัวลูกแก้วนะครับ พระสมบูรณ์นะครับ พระสมบูรณ์มาก นี่เนื้อหาดีครับก็เลยหยิบมาแบ่ง หยิบมาให้แบ่งให้ดูครับใครชอบก็เรียนเชิญนะครับ นี่แต่ภาพแบบนี้ผมว่าไปแขวนแล้วสวยอนาคตพอไปแขวนแล้วสวยครับเนื้อเขาจะสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ย นะครับคราบฝ้าความเก่า ต่างๆมวลสารดูตาเปล่าก็เห็นแล้วครับรอยแตกรอยหนอนด้นต่างๆตะกรุดผมว่าน่าจะเป็นกลุ่มตะกรุดเปียกน่าจะเป็นเปียกทองนะผมดูผมดูแล้วว่าน่าจะไม่ใช่ฝาบาทหรอกถ้าเป็นฝาบาทมันต้องเก่าแล้วล่ะเพราะว่าเวลา จะให้ยี่สิบสามสิบปีไงก็ต้องเก่าครับถ้าเป็นฝาบาทแต่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นกลุ่มตะตะกรุดเปียกทองน่าจะอยู่ในกลุ่มนั้น นะครับหรือถ้าโชคดีก็อาจจะเป็นทองก็ได้อันนี้ผมไม่ทราบจริงนะผมไม่รู้นะเอาว่าเนื้อหาตามนี้แล้วกันดูชอบก็โทรถามแล้วกันครับ แต่ผมเห็นลังใหญ่ๆผมว่าพี่ๆเพื่อนๆก็รู้แหละพี่ๆเพื่อนๆก็น่าจะรู้แหละผมได้มาผมก็แบ่งนะครับ เนี่ยอ่าอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มของอะไรอ่ะมวลสารที่เขาบดอะไรสักอย่างนะครับ อ่ะ นี่อ่าองค์นี้นะครับเป็นเกาลีนนะครับตะกรุดเก้าดอกนะครับ อ่าสนใจโทรสอบถามอีกองค์หนึ่ง นี่ก็เป็นแบบเป็นเป็นพระแหละที่เขาว่ากันเป็นยุคปลายนะครับเนื้อหาดีครับเนื้อหาดีองค์นี้มีโค้ดระฆังนะครับดู เป็นพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อหาดีโค้ดระฆัง อ่าเนื้อหาประมาณนี้ นะครับ ยุคปลายยุคอะไรเนื้อหาแบบนี้ อ่าเนื้อหาดีอยู่แล้วครับผมว่าพี่ๆเพื่อนๆดูเป็นอยู่แล้วเนื้อแบบเนื้อตั้งอิ้วแบบนี้นะครับเนี่ยคราบฝ้าต่างๆนะสวยงามนี่มีโค้ดระฆังนะครับ อ่านี่ มีรอยตัด นะครับเนื้อเป็นเนื้อหนึกนุ่มนะครับออกไปทางโซนผงเกสรนะครับ นี่ด้านหลังหลังเรียบนะครับหลังเรียบ นี่หลังเรียบ นะ อ่ะประมาณนี้นำมาแบ่งกันอ่ะ โอเค อ่ะพระสมเด็จนะครับ นี่โทรสอบถามนะครับ อ่ะเนี่ยพระสมเด็จสี่องค์นี้ชอบองค์ไหนโทรสอบถามนะครับต่อไปเป็นพระปิดตา อ่ะวันนี้ผมนำพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับจุ่มลักปิดทองเก่ากึกเลย เป็นพิมพ์ปั้นนะครับเป็นพิมพ์ปั้น พิมพ์ปั้นเนี่ยมันจะ พิมพ์ปั้นเนี่ยมันจะมันจะไม่ค่อยซ้ำกันส่วนใหญ่มันจะได้แค่คล้ายกันนะครับแต่องค์นี้เก่ามากเก่าปึ๊กเลยเก่าแบบโอ้โหดูดีกว่า พี่ๆเพื่อนๆดูดีกว่า ดูชอบก็โทรถามแล้วกันครับผมมีองค์เดียวนะแบบเนี้ย เนี่ยครับไขเขยคือผมประดิษฐ์เองไม่ได้นะผมแต่งแบบนี้ไม่ได้นะ คือไขไขว่านไขอะไรเงี้ยครับความเก่าของเนื้อแล้วก็การหลุดล่อนของลักนะครับนี่และแอบมีทองทองนี่ประมาณทองรัตนะเลยนะ เป็นพิมพ์ปั้นนะครับเป็นผงคุกลักนะครับมีพวกเนี่ยในเนื้อมีพวกเม็ดลงเม็ดลักด้วยนะไม่ได้มีแต่ปูนปูนนะพระน้ำหนักเบามากแทบไม่มีน้ำหนักเลยนะครับ นี่มีลักติดตามซอกนะครับ นี่ดูความเก่าคุณดูความเก่าดูนะ นี่ อ่ามีองค์เดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ดูความเก่านะ เห็นไหม คือเก่าก็เลยเอามาแบ่งเก่ามากเนี่ยดูดูทองเนี่ยทองนี่เป็นทองแบบรัตนะอะไรนะ เป็นแบบพระพระรัตนะอะไรนะครับเก่าเก่ามาก องค์นี้เก่าจริงครับเก่าจริงนะ เนี่ย นะส่องดูเนี่ยในเนื้อเนี่ยเขาจะมีพวกเม็ดลงเม็ดลักแล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะหยาบๆนะครับ เนี่ยแล้วพวกคราบเนี่ยพวกไขว่านพวกนี้เนี่ยเขาขึ้นเองจริงๆนะครับไม่ได้มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะ มาแบบไหนก็เอาแสดงแบบนั้นนะครับผมส่องดูก็โอเคมีความเก่าเก่าเลยแหละนะครับ เก่ามากด้วยไม่ได้เก่าน้อยเก่าเก่าปึ๊กเลย นะครับแล้วแถมเป็นพิมพ์ปั้นด้วยล่ะเป็นพิมพ์ปั้นด้วยแล้วก็ไซส์กำลังน่ารักน่ารักอะครับประมาณ ไซส์ประมาณปลายนิ้วชี้นะครับก็เอาไปแขวนดูนะครับก็ แล้วแต่จะตีแล้วกันครับผมไม่อยากบอกว่าที่ไหนนะครับเอาเป็นว่าแล้วแต่จะตีแล้วกันนะครับเป็นผงคุกลักอายุเก่าปึ๊กเลยเก่ามากนะครับ ดูจากอายุลักดูจากอายุทองแล้วก็ดูจาก เนี่ย การปรับแต่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความคมชัดนะครับเนี่ยมีการกรีดนิ้วกรีดอะไรชัดเจนนะครับ อ่ะ ชอบพระปิดตาพิมพ์ปั้นผงคุกลักจุ่มลักปิดทองก็เรียนเชิญโทรสอบถาม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายการหลวงปู่ทิมนะครับรายการหลวงปู่ทิมทั้งหมดเลยนะครับนับตั้งแต่ตรงนี้ไปอันนี้จะเป็นของหายากนะครับ rare item นะผมมีไม่มากหรอกก็เลยเอามาแบ่งอันนี้เป็นปิดตาโบผุดนะครับหลายๆท่านก็ทราบดีผมว่าหลายๆท่านทราบอยู่แล้วเป็นของหายากของหลวงปู่ทิมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เอ่อเท่าที่ทราบก็คือเอ่อรู้สึกว่าหลวงปู่ทิมท่านจะ เอ่อจากประวัตินะที่เล่าว่าท่านได้สำเร็จอ่าสำเร็จสำเร็จขั้นสูงอะไรสักอย่างครับท่านก็เลย เห็นบัวผุดในอ่างล้างหน้าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับแล้วท่านก็เลยมีการจัดสร้างพระพิมพ์นี้เกิดขึ้นนะครับก็คือพิมพ์บัวผุดกับพิมพ์จันลอยพิมพ์จันลอยจะเป็นวงกลม แล้วก็จะเป็นรูปหน้าท่านนะครับแต่เนี่ยเป็นพิมพ์บัวผุดนะนี่เป็นพระที่น่าแขวนมากๆอีกหนึ่งองค์นะ นะครับนี่องค์นี้เป็นเนื้อดำนะครับไม่ไม่ได้ลงบอลนะครับเนื้อเปื่อยๆนะ อ่าองค์นี้ก็เหมือนกันแต่องค์นี้จะลงบอลแล้วก็บอลสมบูรณ์แบบนะครับสวยนะครับ อ่าน่าจะเป็นพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งหมดมีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้กำลังดีเลยเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมกำลังใช้เลย นี่เป็นของหายากอีกชิ้นหนึ่งนะผมจะบอกไว้ก่อนสำหรับ สำหรับใครที่ชื่นชอบหลวงปู่ทิมนะเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อหาแล้วกัน อ่ะ นี่องค์นี้องค์นี้จะลงบอลนะครับ นี้จะลงบอลนะครับนี่ดูง่ายๆครับ ดูง่ายๆเนื้อจะยับยุบย่นนะครับพระน่าจะเป็นช่วงยุคยุคประมาณนะครับไม่เกินปีหนึ่งห้าหรอกครับ บอลถูกต้องนะครับแต่ถ้าไปแขวนนะบอลก็หายนะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะ นี่อันนี้อันนี้เป็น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 พระที่แนะนำในวันนี้เลยนะถ้าควร ถ้าจะ เก็บสะสมพระหลวงปู่ทิมก็ควรจะต้องมีปิดตาโบผุดแหละนะครับ อ่ะอีกองค์หนึ่งเป็นเนื้อดำนี่เนื้อดำ ไม่ได้ลงบอลนี่นะครับเขาเรียกว่าเนื้อไม่แน่ใจถ้าแม่เหล็กดูดติดก็เป็นเนื้อเป็นเนื้อแร่นะครับแต่ถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดก็จะเป็น เนื้อแบบเนื้อดำธรรมดาแต่จริงๆแขวนได้หมดครับไม่เกี่ยว ดูง่ายๆครับพระดูง่ายๆนะครับ อ่ะ อ่าองค์ถัดมาอันนี้ตั้งใจนำเสนอบ้านผมพกทุกคน บ้านผมใช้พกกันทุกคนนะครับ แม้กระทั่งลูกหลานที่มาพวกเพื่อนลูกชายอะไรต่างๆก็ให้ให้ให้พกแบ่งให้พกอันนี้ปิดตานางพรายนะครับปิดตานางพรายไม่ได้เอามาแบ่งบ่อยๆนักเพราะว่า นานๆจะเจอสักองค์หนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้ผมก็เจอเพิ่มมาประมาณสององค์นะครับผมก็เลยมาแบ่งให้หนึ่งองค์นะครับองค์นี้เป็นเนื้อเขียวนะครับลงบอลแต่บอลไม่เหลือแล้วนะครับ ปิดตานางพราย เอาว่าไม่ไม่พูดสรรพคุณดีกว่าไม่พูดไม่เล่าอะไรเยอะเอาว่าวาสนาใคร อ่าเป็นเจ้าของก็ต้องเป็นเจ้าของคนนั้นนะครับปิดตานางพรายนะครับมีหลายเนื้อมีทั้งเนื้อไม้แกะมีทั้งเนื้อโลหะแล้วก็มีทั้งเนื้อผงพรายอันนี้เป็นเนื้อผงพรายนะครับมีทั้งแบบฝังตะกั่งฝังตะกรุดก็มีนะครับนะอ่ะให้ดู ดูง่ายๆครับไม่ต้องลุ้นอะไรมากปิดตานางพรายครับผมก็พกเหมือนกันครับ ผมพกติดตัวคือประมาณว่าเวลาไปอะไรยังไงหรือว่าโจรตัวอะไรต่างๆมันจะจัดแคล้วคลาดแล้วก็ อาจจะมีใครมาเตือนเราหรืออะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยใครที่เดินทางไกลๆอะไรบ่อยๆเรียนเชิญเลยเนี่ยหาไว้ใช้สักองค์นะครับปิดตานางพรายนะครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ นะครับดูง่ายๆครับแต่บอลเนี่ยคือบอลคือต้องเข้าใจนะครับพระบางครั้งมันสวยมากมันก็มันก็ ถ้ามันมาจากแหล่งที่มันไม่ถูกต้องมันก็อันตรายนะแต่ว่าอันเนี้ยคือตามสภาพพับเก่าตามสภาพบอลเขาก็จมเป็นเรื่องปกติเลยมันทำให้เราเข้าใจได้ง่ายๆขึ้นด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะเป็นพิมพ์ใหญ่รู้สึกจะมีสองพิมพ์นะอีกพิมพ์หนึ่งเขาจะผอมกว่านี้นะครับ อ่ะ อันนี้ ตั้งใจจะนำมาแบ่งแต่ว่าผมมีแบบที่ไม่ได้เลี่ยมอยู่อีกอีกประมาณสามองค์มั้งแต่ว่าอันเนี้ยก็เลยเอาแบบที่เลี่ยมแล้วเอามาแบ่งดีกว่านะครับ อันนี้เป็นพระ รูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับแกะจากไม้นะครับเลี่ยมพร้อมใช้ อองค์นี้น่าจะไม่มีกิ่งเดี๋ยวแป๊บนึง เอ๊ะเดี๋ยว เออองค์นี้มีกิ่งเว้ยอ่าองค์นี้มีกิ่งนะครับรู้สึกว่าองค์นี้จะมีกิ่งนะ อ่ะ ลองหาข้อมูลก็ได้ครับ search อินเทอร์เน็ตก็เจอแล้วอันเนี้ย อ่าองค์นี้ เลี่ยมพร้อมใช้นะครับมีปิดทงปิดทองอะไรต่างๆนะครับความเก่าความอะไรปึกปักนะครับ ผมมีแบบที่ไม่ได้เลี่ยมอยู่อีกประมาณสามองค์มั้งอันนี้ก็เลยเอาแบบที่เลี่ยมแล้วมาแบ่งครับ ตรงก้นไม่แน่ใจว่าเขาตอกโค้งตอกโค้ดอะไรไว้หรือเปล่าแต่องค์นี้เขย่าดูแล้วน่าจะมีกิ่งนะน่าจะมีกิ่งหรือถ้าไม่มีกิ่งก็ไม่แปลกครับมันมีทั้งมีกิ่งแล้วไม่มีกิ่งนะครับ อ่ะใครที่ชื่นชอบงานแบบไม้แกะพวกนี้ก็เรียนเชิญนะอันนี้คือหายากนะ อันนี้คือหายากนะคือแกะจากไม้อะไรอ่ะ ไม้อะไรน่ะ ไม้ที่เขาใช้แกะพระบูชาไปอะไรเงี้ยพวกไม้งิ้วไม้งิ้วไม่ใช่ไม้นี้อันนี้น่าจะเป็นไม้อะไรสักอย่างไม่รู้ครับ นะแต่มีในการในประวัติแน่นอนครับดูเนื้อหาก็รู้แล้วครับความเก่าความอะไรนะอันนี้นำมาแบ่งนะ ใครชอบเรียนเชิญครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นรายการขุนแผนเริ่มจากองค์นี้ก่อนแล้วกัน องค์นี้เป็นยุคประมาณปี น่าจะช่วงประมาณไม่เกินปีหนึ่งสามครับเป็น เป็นพระยุคออกผมจะขออนุญาตเรียกว่าเป็นพระยุคต้นๆแล้วกันนะครับแต่ไม่ได้ต้นสุดนะครับ ที่หยิบมาแบ่งก็คือองค์นี้บอลเต็มสวยนะครับสวยนะครับ นี่เป็นพระนี่ด้านหลังฝังพลายนะครับเป็นเนื้อ อ่าเขาเรียกเนื้ออะไรเป็นเนื้อแดงเนื้อแดงหรือเนื้อชมพูบางคนก็เรียกเนื้อชมพูนะครับอ่ะ อันนี้ผมมีอยู่สามองค์นะผมนำมาแบ่งองค์หนึ่งนะครับ นี่ เนื้อหาจบๆเลยไม่ต้องอะไรมากสำหรับคนที่ ชอบความคลาสสิกชอบแบบพวกมวลสารเข้มข้นเข้มข้นนะครับ นี่บอลอยู่ครบบอลอยู่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว พระพวกนี้บางองค์มันไม่สวยกดมามันก็ไม่สวยอะครับเนี่ยอันนี้จัดว่าเป็นองค์ที่สวยๆนะครับนำมาแบ่ง บอล บอลอยู่ครบนะครับเนื้อหาไม่ต้องสืบครับดูง่ายๆ นี่เนื้อออกโซนที่เป็นเนื้อแบบเนื้อแห้งๆที่แบบ อ่าที่ผมที่ผมเคยเคยรีวิวไว้แล้วในหลายๆคลิปนะครับที่ทำไว้ อันนี้เขาจะลงบอลแต่เฉพาะด้านหน้านะครับด้านหลังเขาไม่ได้ลงซึ่งจริงๆแล้วด้านหลังจะมียันด้วยแต่ยันไม่ติดเพราะว่าอาจจะเพราะว่าเขาฝังพลายนะครับนี่มีพลายอยู่ชิ้นหนึ่งองค์นี้น่าแขวน องค์นี้น่าแขวนนะใครที่หาพระไว้ใช้อ่ะไม่ได้หาพระไว้โชว์นะก็องค์นี้ก็เป็นตัวเลือกอีกองค์นึงนะครับ พิมพ์ทรงติดชัดสวยนะเราจะหาพระยุคต้นๆแบบติดชัดๆแบบนี้มันค่อนข้างลำบากนะ อ่ะ องค์ถัดไป อึ๊บอืม องค์ถัดไปอ่ะอันนี้เป็นพระสวยเลยอันนี้ สวยในที่นี้หมายถึงว่าบอลบอลสมบูรณ์นะบอลติดสมบูรณ์แต่ว่าพิมพ์อาจจะกดแบบไม่ชัดนักอาจจะไม่ลึกนักนะครับ แล้วหลังฝังตะกรุดสาริกาสองดอกนะครับแต่สวยองค์นี้สวยว่าว่าบอลเต็มผมไม่ค่อยมีนะบอลเต็มๆแบบนี้อันนี้ผมลองมาแบ่งดูเผื่อใครชอบชอบก็เอาไปแล้วกันนะครับเนื้อหาตามนี้เลยดูชอบโทรสอบถามองค์นี้เป็นเป็นเนื้อเหลืองนะครับเนี่ยเป็นเนื้อเป็นเนื้อสีเหลืองนะ เป็นเนื้อสีเหลืองเห็นไหมตรงสังกติเห็นไหมเป็นเนื้อเหลืองนะครับ บอลติดครบนะครับบอลติดครบเนื้อ เนื้ออ่ายับยุบย่นนะครับ ตามสเต็ปนะครับขอบไม่ล้มนะครับขอบบางๆเส้นตรงสังกติ มีติดอ่าองค์นี้ติดอ่าเส้น เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเส้นติดนะครับ อ่า ดูใครชอบเชิญเลยสวยๆแบบนี้บอลเต็มๆแบบนี้หายากปกติมันจะมันจะไม่ค่อยเหลือแล้วอ่ะบอลนะครับเนี่ย เนื้อประมาณนี้เนี่ยตัวหนังสือตั้งๆนะครับตัวหนังสือตั้งๆนะ ตาม option นะครับราคาตาม option นะครับโทรสอบถาม นะอ่ะองค์นี้จัดว่าเป็นพระสวยนะ สวยสวยแหละ เนี่ย เพราะว่าปกติแล้วเราจะเจอสภาพที่มันแบบบอลมันจะไม่ค่อยติดอ่ะวันนี้พยายามเอาสวยๆมาให้นะครับอันนี้เป็นเนื้อเหลืองนะ เป็นเนื้อโซนเนื้อข้าวเหนียวนะครับนะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเหลืองเหมือนกันนี่ แต่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผ่านการใช้นะคือพระเขาแบบอาจจะเก็บรักษาไม่ค่อยดีนักบอลเบิร์นมันก็เลย เสียหายไปนะครับ อ่ะดูเนื้อดีกว่าไปดูไปดูชอบแต่ผมมาชอบนะองค์เนี้ย องค์เนี้ยพิมพ์เขาสวยเพราะว่าพิมพ์เขาคมชัดนะครับแต่เนื้อเขาอาจจะสู้องค์นู้นไม่ได้นะครับ นี่ เนี่ยหน้าตาติดนะครับเปลวคมแหลมนะครับจะหลดซุ้มนะครับ นี่เส้นสังคตินะครับเส้นอะไรต่ออะไรนะครับเนื้อไม่ต้องสืบครับมีบอลเขียวงอกแล้วปูดแล้ว นะครับ เนี่ยบอลองค์นี้น่าจะเป็นบอลนาคหรือเปล่านะครับแต่ว่าบอลมันจะไม่เหลือแล้วครับมันไปตามสภาพนะครับองค์นี้ติดครบนะครับบัวติดครบตรงแข้งสองขีดก็ติดครบนะครับองค์นี้สวย ติดชัดนะครับ แต่แค่ว่าบอลเขาอาจจะด้อยกว่าองค์ที่แล้วนะครับ ขอบด้านข้างเห็นไหมงอกหมดแล้ว ดูง่ายๆ ผมว่าพระดูง่ายไหมทุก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 นั่นเลยนะนั่นพยายามเลือกดูง่ายๆมาให้ดูอ่ะ ครับนี่ด้านหลังตัวหนังสืออ่าประมาณนี้ก็จัดว่าตั้งๆอยู่เส้นการซ้อนทับของเส้นความคมชัดอ่าองค์นี้มีฝังจีวรด้วยเว้ย อ่ามีตะกรุดสาริกาสองดอกแล้วก็มีจีวรด้วยนะครับ นี่ วัดละหารไร่ละยองนะครับอ่ะใครชอบเรียนเชิญชอบองค์ไหนเชิญเลยนะ อ่ะอีกองค์หนึ่งหลังฝังเหรียญบล็อกไหลหลุมไหลหลุมเนื้อเขียว ไหลหลุมเนื้อเขียวนะ หลังฝังเหรียญ อ่าเหรียญบาทนะครับด้านหลังน่าจะเป็นตาแผ่นดินนะครับแล้วก็มีโค้ดพวกนี้จะเป็นกรรมการนะครับเนี่ยจะมีโค้ดศาลาหนึ่งหลังแล้วก็มีโค้ดตัวนะสามสามตัวนะครับ เนื้อหาดูเอา ดูเอาชอบเรียนเชิญเลย อืม เนี่ยบล็อกไหลหลุมเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้แหละครับดูบอลครับดูบอลดูเนื้อดูความเก่า เหตุผลที่ผมไม่อยากออกจากซองว่าผมไม่อยากให้ใครจับเยอะนะครับ เนื้อ ดูง่ายๆครับ อ่า นี่รอยปิ้น เอาว่าดูดีกว่าดูดีกว่าเนี่ยบอลเบิร์น พระนี่เป็นพระที่แบบไม่ต้องส่องนะครับ ขอบข้าง บอลไม่เหลือแล้วครับก็เหลือเท่านั้นนะครับนะ อันนี้ดูโค้ดนะ อ่า เห็นโค้ดไหมครับ อ่านี่ โค้ดนี่ณในเม็ดงานะครับแล้วก็มีเส้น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 นะครับ อ่ะเหรียญก็เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าเรานี่แหละครับนะ คือใครที่อยากแขวนขุนแผนแล้วก็เนี่ยแถมได้รักในหลวงด้วยแล้วก็บริเวณด้านหลังอ่ะเขาเป็นรู้สึกจะเป็นตาแผ่นดินคือองค์นี้นี่แบบจบจบเลยนะ จบจบเลยนะแล้วเป็นบล็อกที่คนรู้จักกันก็คือบล็อกไหลหลุมนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ใครดูแล้วชอบองค์ไหนเรียนเชิญนะครับวันนี้เยอะสักหน่อยนะ ชอบอันไหนโทรสอบถามเลยนะครับ ช้าอด <laughs> ช้าอดนะครับ อ่ะ ศุกร์สะดวกก็จะมีประมาณนี้นะครับใครดูแล้วก็ชอบโทรนะครับโทรได้โทรนะครับนี่ เบอร์โทรอยู่ตรงนี้เนี่ยมุมขวาบนนะครับ อ่ะ โอเคครับยาวไปสักนิดนึงเดี๋ยวใครชอบอะไรยังไงเรียนเชิญนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับ อ่ะคลิปนี้แยกย้ายครับสวัสดีครับ